แทงเข้าไปกดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จับตัวนี้ ขึ้นมาคล้อง จับเป็นห่วงแบบนี้ คล้อง แล้วก็ดึง ตรงๆนะ เสร็จแล้วมันจะมีได้เส้นตัวนี้ใช่ไหมเราดึง เส้นนี้ให้ตรงซะก่อน แล้วก็ หยิบเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงปมได้ให้เข้ากลางเนื้อชิ้นงาน แล้วก็ดึงให้ตึงแบบนี้ ถ้าเก็บต่อมาก็จับแบบเดิม หงายเข็มขอนี่นะแล้วก็ แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ เป็นบ่วงขึ้นมาคล้อง ดึงให้ตึง ดึงตัวนี้กลับ ดึงได้เส้นนี้ให้ตึงซะก่อนแล้วก็หมุนหยิบอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงสองข้างให้ตึงแบบนี้
อ๋อ
ได้ไหม
อ่ะโอเค
อันนี้คือเย็บ
ผมก็เลยต้องมีปอก
วัสดุทั่วๆไปแต่ถ้าเย็บเป็นพื้นรองเท้ามันจะยากกว่านี้เพราะเราต้องเอามือล้วงเข้าไปด้านใน
อ้าว
มีสามตะเข็บ เราจะต้องเอามือล้วงเข้าไปด้านในมันจะเย็บยากหน่อย อันนี้คือล้วงแต่เย็บในกรณีที่ว่ามันเราสามารถสัมผัสได้แต่ถ้าเกิดเราล้วงเย็บไปในรองเท้าเนี่ยมันมองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็น ต้องฝึกเอา
เราต้องจับเส้นได้แบบนี้ได้แบบนี้ เข็มขอ เข้าไปท่าไหนก็แล้วแต่หงายขึ้นมาใช่ไหม ปึ๊บต้องนิ่งนะห้ามหมุนห้ามหมุนขอ เข้าไปท่าไหนอยู่ท่านั้นต้องนิ่งไว้หงายตะขอขึ้นมาแบบนี้ เส้นได้จับเป็นบ่วง คล้องแล้วก็ดึงกลับท่าเดิม แล้วดึงได้เส้นนี้ให้ตึง ตัวนี้ขึ้นมา แบบนี้ โอเค
โอเคครับเท่ากับว่าตอนแรกเนี่ยเราต้องกะความยาวเส้นนี้ไว้ก่อนชิ้นงานยาวเท่าไหร่ก็ลอง
ใช่ใช่